ปุ้ยพูดอ่ะ
อยาก
พูดอ่ะ
อยากได้อยากได้อีกแล้ว
อยากได้
อันนั้นลูกมันใช่ไหมครับในกรงอ่ะ
เขาจองแล้วตัวหนึ่งเหลือว่างตัวหนึ่ง
ปุ้ยพูดอ่ะ
ตัวนั้นตัวเมียตัวผู้
ตัวเมียทั้งสองจ้ะ
อันนี้แม่มันบ่เนี่ยตัวใหญ่
โอ้
สีน้ำตาล
แม่สีน้ำตาล
เอาแม่สีน้ำตาลดีแม่ตัวเล็ก
พ่อสีขาว
แม่จะตัวเล็กกว่าตัวผู้
มันกระโดดด้วย
เฮ้ย
ตัวพ่อเขาจะใหญ่กว่า
อันนี้แม่อันนี้พ่ออันนั้นลูก
เอ้ย อุ้ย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 
อันนี้ทับอีกแล้วค่ะ
อุ้ยอุ้ยนี่แม่เขา
เออนี่แหละแม่เขาสวยสวย สวย
เอาไม่เห่า
เอ้
เออเดี๋ยว
ย เนี่ยเราชอบนักนี่ชอบหมานะลูกสาวอ่ะ อุ้ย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 คืออะไร สะอ่อนเนาะ อุ้ยอยากได้ไหมบีมอยากได้ <laughs> ชอบนักหมา
แม่พันธุ์เขาซื้อมาสอง ต้องแพง
บืออุ้ย
สวัสดีจ้าเร็ว
สวัสดีค่ะอุ้ยเพื่อนอ่ะมันคือเก่งแท้
ดีจ้า รู้จัก ทำเอง
ฮะ ฮะสวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีจ้าก่อน
ตัวผู้มันก่อกวน
สวัสดีจ้าแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนเดี๋ยว สวัสดีจ้าก่อนนายก็ทำยังไงเมื่อกี้
ต้องยกมันขึ้นแล้วเขาก็จะ
บีมบอกบี มยกขาขึ้นสิ
ไม่กัด เขาได้ยินเสียงลูก น้ำตาลมานี่เร็วลูก
เร็วเร็วเร็วสวัสดีจ้าก่อนเร็วยกขาขึ้น
ลุกขึ้นแล้วหวัดดีแล้ว
ยกขาขึ้นเร็ว
ชานมอย่าดื้อ เอาเซาะอย่าให้เขาอุ้ม
<laughs> ในชานมตัวไหน
นี่ชานมอันนี้เป๊ปอันนี้สไปซ์อันนี้เป๊ปซี่
อุ้ย โอ้เป๊ปซี่ <laughs> เป๊ปซี่
อันนี้สไปซ์ผมยาว
โอ้ อันนี้แม่อันนี้พ่อ
พ่อ กับแม่สิงโต เราก็ได้ยินเสียงลูก
ในกรงก็มี หวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าก่อน หวัดดีจ้า เอาบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย